สวัสดีนักเรียนชั้นป.3 ทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องประโยคในรายวิชาภาษาไทยกันค่ะ ประโยคคืออะไร มีหน้าที่อะไร และประโยคเกิดขึ้นได้ยังไง เราไปเริ่มเรียนรู้กันได้เลยค่ะ ประโยคหมายถึงคำที่มาเรียงกันและได้ใจความที่สมบูรณ์ใช่ไหมคะ โดยทำให้ผู้ฟังเนี่ยเข้าใจว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร เรามาดูกันนะคะว่าประโยคประกอบด้วยกี่ชนิด ประโยคของเรานั้นประกอบด้วย2ส่วนหรือ2ชนิดก็คือ 1 ส่วนของภาคประธาน ก็คือผู้กระทำหรืออาจจะมีบทขยายของผู้กระทำนั้นก็ได้เขาเรียกว่าประธานหรือบทขยายประธานนั่นเอง 2 ก็คือภาคแสดง อันนี้คือกริยา และบทขยายกริยา หรือว่าอาจจะกลายเป็นกรรม หรือส่วนขยายกรรมก็ได้ใช่ไหมนักเรียน เรามาดูต่อกันเลยนะคะว่าประธานคืออะไร ประธานก็หมายถึงผู้ที่กระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อาจจะเป็นคน สัตว์ หรือสิ่งของก็ได้ เช่น ตำรวจ สุนัข ปากกา ต้นไม้ เป็นต้นใช่ไหมคะ นอกจากเราจะมีประธานแล้ว บางประโยคอาจจะมีบทขยายประธานก็ได้ บทขยายประธานก็คือ การอธิบายลักษณะของผู้กระทำให้ชัดเจนยิ่งขึ้น เรามาดูอยู่2คำนะคะ คำแรกก็คือ หนังสือสีแดง หนังสือสีแดง หนังสือคือ ประธานใช่ไหมคะ สีแดงคืออะไร สีแดงก็คือบทขยายประธาน อธิบายลักษณะคำว่าหนังสือให้เราได้เห็นชัดยิ่งขึ้นว่าหนังสือเนี่ยเป็นสีแดงใช่ไหมคะ คำที่สองก็คือ ผู้ชายคนนั้น ผู้ชายคืออะไร ผู้ชายคือประธานใช่ไหมคะนักเรียน คนนั้นก็คือสิ่งที่เราอธิบายลักษณะของผู้ชายว่า ผู้ชายเนี่ยคือผู้ชายคนนั้น ต่อมาค่ะ กริยา กริยาหมายถึงคำที่แสดงอาการหรือปรากฏให้เห็น เช่น เดิน วิ่ง เป็น อยู่ คือ เป็นต้น นอกจากจะเป็นกริยาแล้วเราก็ยังมีบทขยายกริยาอีกใช่ไหมคะ บทขยายกริยาของเราก็คือ การอธิบายลักษณะ อาการที่ปรากฏให้เห็นเด่นชัดมากขึ้น ครูมีอยู่2คำ คำแรกก็คือ พ่อวิ่งเร็ว พ่อวิ่งเร็ว พ่อคือประธานใช่ไหมนักเรียน วิ่ง คือ กริยา แล้วเร็วล่ะ เร็วคืออะไร เร็วของเราก็คือ บทที่ขยายกริยาทำให้เรารู้ว่าพ่อเนี่ยวิ่งเร็วขึ้น หมูกินจุ หมูคืออะไรนักเรียน ช่วยครูตอบหน่อยสิคะ หมูคืออะไร หมูคือ ประธาน กินล่ะคะนักเรียน กินหมายถึงอะไร กินก็คือบทกริยาใช่ไหมคะ จุล่ะ จุก็คือ ส่วนที่ขยายกริยานั่นเองใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาก็คือ กรรม กรรมหมายถึง ผู้ที่ถูกกระทำ อาจจะเป็นคน สัตว์ หรือสิ่งของก็ได้ เช่น กระต่าย บ้าน รถ เธอ เป็นต้น แล้วบทขยายกรรมล่ะคะนักเรียน บทขยายกรรมก็คือ การอธิบายให้ผู้ถูกกระทำเนี่ย ชัดเจนยิ่งขึ้นว่าเขาถูกกระทำแบบไหนใช่ไหม อย่างเช่น ครูมีบทหรือว่ามีประโยคให้นักเรียนมาวิเคราะห์อยู่1ประโยคช่วยกันนะคะ นั่นก็คือ น้องเลี้ยงแมวสีขาว น้องคืออะไรนักเรียน น้องคือประธาน เลี้ยงล่ะคะ เลี้ยงก็คือ กิยาใช่ไหมคะ แมวล่ะ แมวคือ กรรม สีขาวล่ะคืออะไรนักเรียน สีขาวคือบทขยายใช่ไหมคะ ที่มาขยายแมว ดังนั้นสีขาวคือบทขยายกรรม เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ประโยค ถ้าเราตั้งใจและรู้ว่าประโยคมีที่มาแบบไหน เราก็สามารถแยกออกได้เลยใช่ไหมคะว่าประโยคนั้นอะไรคือประธาน อะไรคือกริยาและอะไรคือกรรม งั้นวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปวิดีโอในการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ